อ๋ออ๋อจะตำเนาะเออเออลืมไป
ตาม มา
เนื้อมันไม่เปื่อย เพราะเนื้อที่เขาต้มอ่ะโอ้โหเขาต้ม
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้ทำอะไรครับแม่ครัว
วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ เนื้อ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 ตุ๋น
เนื้อตุ๋น
เนื้อเปื่อยนี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
ไม่เห็นมีเรือเลยมีแต่เตา
ค่ะ
เรือยัง
ถ่าน
ค่ะค่ะรอเรือ
ไม่มาค่ะ
อ๋อ
อยู่ค่ะ
รอเรืออยู่
อ๋อเรือไปไหนครับ
รอเรือพายไป
เรือเพิ่งมาค่ะ
นี่แหละครับวันหยุดก็อ่าเพื่อนบ้านในอ่าซอยบ้านเช่าเดียวกันนะครับ ก็จะ มาทำอาหารอะไรอะไรทานกันนะครับ บางวันก็เป็นอาหารลาว บางทีก็เป็นอาหารไทยแต่อาทิตย์นี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แต่ไม่มีเรือนะครับมันเป็นมันเป็นเตาถ่านนะครับเตาถ่าน
น้องๆเรียกร้องมาค่ะ น้องๆเรียกร้องมาอยากทานค่ะ
ตอนนี้กำลังอ่า ต้มเนื้อนะครับ ให้มันไปเปื่อยๆดูครับน่าทานไหมอ่ะ โอ้แล้วก็อันนี้คือเจียวกระเทียมนะคร
เจียวกระเทียมค่ะใช่ค่ะ
ับ ชื่ออะไรครับแม่ครัวเจียวกระเทียม
นะราตรีค่ะ
ราตรีแล้วอ่าแม่ครัวแม่ครัวต้มเนื้อชื่ออะไรครับ
พี่ใจครับ
อ๋อใจง่ายหรือใจใจดีครับ
ใจ ใจไม่ง่ายค่ะ
อ๋อ
ใจบางๆค่ะ
ใจฟูฟู
อ่า รอให้เนื้อเปื่อยก่อนนะครับ แล้วเรามาทานกันเนาะ
ก็ใส่ผักเลย
อ่ะ
ผักเลยกระเทียม
อืม
เจียว
มาครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาลองกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ ใส่แล้วทานได้เออ เออ
สวัสดีครับ
เออ
เสร็จแล้วนะครับ
เออแล้วก็เครื่องปรุงนี่
ดูนะครับน่าทานไหมอ่ะ
เออ ใช่
ผักเยอะๆเลยครับ
โอเคอ่ะ
ขอปรุงก่อน
อืม เออปรุง
พริกป่นเหรอครับ
นี่ค่ะ
เออพริกป่น
เอาเอานั่นมาใส่ดิ
กระเทียมนี่เจียวเองเลยนะครับ
ใช่กระเทียมหอมๆเอาอะไร
ใส่ถ้วยนะคะ
ไอ้โหลมันไปไหนอะ
ถ้าใครชอบถั่วก็ใส่ไปนะครับ ถั่วตำคั่วตำเองนะครับ สุดยอดมาก
กับสำหรับใครกินแห้งใครชอบยังไงเออใช่
ใช่แต่ สำหรับปังอะชอบมาก
อืม เดี๋ยวเอาเอาโหลมาใส่ เออใส่โหล
ใส่แก้วไปก่อนใส่
เออใส่แก้ว
เทใส่เออโหลมันไปไหนวะ
ๆอืม ขอน้ำตาลหน่อยครับ
เออน้ำตาลด้วย เดี๋ยวเอาโหลน้ำตาลก่อน
อืม ผักเยอะๆก๋วยเตี๋ยวเรือนี้ต้องทานกับผักนะครับ ผักโหระพานี่เข้ากันมาก
น้ำตาล
ใช่
ขอบคุณครับ
น้ำตาลแล้วก็ สด
อืม
อืมโอเค
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าน้ำซุปมันอร่อยแล้วนะครับ
อืม
ใช่
เรา
อืม
น้ำซุปอร่อย
ใส่แค่น้ำส้ม น้ำตาลนิดหน่อยพอนะครับ มาครับมากินด้วยกัน
ใช่
อืม แซ่บเวอร์
อร่อยไหม อร่อยไหมเฮีย
อร่อยมาก
อืม
อาบน้ำกันเด้อ
ไปไปอาบน้ำเลย
มาครับมากินกับปัง โอ้ คำใหญ่ๆเลยนะครับ อืม
เนื้อนุ่มยัง
ขอโทษคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับ
อืม
แต่อร่อยมากขอบอก วันหยุดก็จะทำอะไรทานกันนะครับคนในบ้านเช่าก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ทานได้ทั้งวันนะครับก๋วยเตี๋ยวหม้อเดียว ลงทุนไม่เยอะด้วย ครับ เนื้อเราเนื้อใช้เนื้ออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อต้มแซ่บใช่ไหม
เออ
เราเอามาทำ
มาตุ๋น
ขอกระดาษทิชชู่นะครับ
นี่ครับ
อร่อยมาก ผักล้างสะอาดแล้วนะครับ ล้างสะอาดทุกอย่างแล้วก็แช่น้ำไว้ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง อร่อยมาก อืมครับ วันหยุด เขาจะออกเงินกัน ซื้อนั่นซื้อนี่มาทำกันนะครับไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งออก คนที่ออกเยอะสุดก็คืออ่า แม่ครัวนะครับพี่ใจทั้งออกเยอะทั้งทำ
แล้วก็ไม่กิน
แล้วก็ไม่กินนะครับ
<laughs>
ไม่รู้ใส่ผงอะไรใส่ยาเสน่ห์อะไรให้ ทุกวันหยุดต้องมีมาทำนะครับ ข้างหลังปังปังนี่ต้นมะระนะครับมะระขี้นกที่ปังถ่ายให้ดู
ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
ดอกเยอะลูกกำลังดกเลยครับ อืมพี่ใจไม่กินอ่ะ กินหมดหม้อเลยนะ
เอาเลยยังไม่หิวเลยมันเช้าอยู่
อืม
ชอบอย่างนี้แหละ
ได้มา
เหลือยัง
ยังมันยัง
เอาช้อนใส่ลงไปในหม้อนะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเห็น
อืม
พี่ละตีใส่เข้าไปสองอัน
ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กเออ ถ้ามีน้ำแข็งนะใส่น้ำแข็งใส่อ่ะ
ถั่วพู ถั่วพูกินกับนี่ก็อร่อยมากเลยนะครับ
ถามว่า โควิดว่า ทำอะไรในห้องแต่แต่ว่า บอกมันมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินก๋วยเตี๋ยวนาทีมันไปซื้อให้กิน โทรไปหามันกินไปตรงไปไหนวางไปก็เลยไม่โทร
เพื่อนโทรไป
อ๋อ อะไรมาชวนกัน
อืม
อืม โอ้ชื่นใจ วันนี้ทานทั้งวันเลยนะครับ อืม เจ็บเจ็บมาไล่ขี้นกไม่กินกับ
หอมเนาะเออ
สำหรับคลิปนี้ปังอ่า ก็จะพอเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เพื่อนๆจะได้ทานกันเพื่อนเขาอาย เขาไม่อยากเข้ากล้องนะครับ ไม่ใช่เพื่อนหรอกพี่ <laughs> ปังขออนุญาตทานก่อนนะครับไว้ตามต่อคลิปหน้าด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าว่า
ยัง ทำ ทำมัน
อ่าพวกปังจะมาทำอะไรทานกันนะครับตามต่อเนี่ยคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเฮงเฮงปังปังด้วยครับสวัสดีครับ
เส้นอะไรก็ได้
บ๊ายบาย